สวัสดีค่ะ ดิฉันชนิการวรรณาจาก Trinergy Instrument วันนี้เราจะมาพูดถึงความท้าทายในการวัดคุณลักษณะทางไฟฟ้าของอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบชิปของสมาร์ทโฟนที่ต้องประหยัดพลังงาน หรือการพัฒนาแผงโซลาร์เซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้วิศวกรและนักวิจัยทุกท่านต้องการเครื่องมือวัดที่แม่นยำ เพื่อเข้าใจพฤติกรรมของอุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ ในคลิปนี้เราจึงรวบรวมคำถามและปัญหาที่พบเจอบ่อย พร้อมแนวทางแก้ไขที่จะช่วยให้วิศวกรและนักวิจัยทุกท่าน สามารถวัดค่า DC ของ IV curve และ CV curve ได้ง่ายขึ้น และมั่นใจในผลการวัดมากยิ่งขึ้นค่ะ เป้าหมายในการทดสอบอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์จริงๆ แล้วสามารถแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ค่ะ กลุ่มแรกคือนักออกแบบอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ที่ต้องการทดสอบว่าอุปกรณ์สามารถทำงานตามสเปคด้านพลังงานหรือไม่ มีพฤติกรรมที่เสถียรในทุกช่วงการทำงาน และไม่มีพฤติกรรมอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในเงื่อนไขต่างๆ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนักวิจัยด้านวัสดุที่จะเน้นการตรวจสอบความบริสุทธิ์ ความสม่ำเสมอของวัสดุ รวมถึงการเสื่อมหรือความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับชิ้นงานตัวอย่างหรือ DUT ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนเป้าหมายก็คือการเข้าใจคุณลักษณะทางไฟฟ้าให้แม่นยำที่สุด และเครื่องมืออย่าง 4200A-SCS ก็จะช่วยให้การวัดทั้ง IV curve และ CV curve ทำได้สะดวก แม่นยำ และน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเราจะใช้เครื่องวัดที่ดีแค่ไหน แต่การทดสอบอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ก็ยังเต็มไปด้วยความท้าทายค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของผลการวัดที่บางครั้งอาจจะผิดคาด หรือที่เราเรียกว่า unexpected result เช่น ค่าแปลกๆ สาเหตุอาจเกิดจากสายวัดที่มี leakage DUT ใกล้เสีย หรือพฤติกรรมของอุปกรณ์ที่ไม่เป็นไปตามที่คิด อีกแบบหนึ่งเลยก็คือผลวัดมั่วไปเลยค่ะ หรือที่เรียกว่า nonsensical result อย่างเช่น ค่าไม่สมเหตุสมผล หรือค่าอ่านไม่ออกเลย แบบนี้มักเกิดจากการเสียบสายผิด DUT พัง หรือซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์อาจ setup ไม่ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นการไล่ดูปัญหาอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้เราวินิจฉัยปัญหาได้รวดเร็วขึ้น และเพิ่มความมั่นใจในผลการวัดได้มากขึ้นด้วยค่ะ หลายๆ คนอาจเคยเจอปัญหาในการวัด DC ระดับต่ำ หรือว่า low level DC ใช่ไหมคะ แล้วสงสัยว่าทำไมผลการวัดมันพลาดง่ายจัง และเราจะหาสาเหตุและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง จริงๆ แล้วการวัด low level DC แต่ละประเภทจะมีสาเหตุของข้อผิดพลาดที่ต่างกันออกไปค่ะ ในหัวข้อนี้เราจึงจะมาพูดถึงเทคนิคสำคัญที่จะช่วยลดข้อผิดพลาดเหล่านั้น และทำให้การวัดของทุกคนมีความแม่นยำและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาที่เราต้องการวัดค่าความต้านทานต่ำมากๆ อย่างเช่น สายทองแดงหรือ contact ต่างๆ สิ่งหนึ่งที่มักจะทำให้ค่าที่วัดได้คลาดเคลื่อนก็คือความต้านทานของสายวัดเองค่ะ ถ้าเราใช้วิธีวัดแบบ 2 สายหรือว่า two wire กระแสที่ส่งผ่านตัว DUT ก็จะต้องไหลผ่านสายวัดด้วย ซึ่งนั่นก็จะทำให้เกิดแรงดันตกคร่อมเล็กๆบนสาย และค่าที่วัดได้จะไม่ใช่แรงดันที่อยู่บน DUT จริงๆ ค่ะ แต่จะเป็นการรวมแรงดันของสายวัดเข้าไปด้วย ทางแก้ที่แม่นยำกว่าก็คือการวัดแบบ 4 สายหรือว่า 4 wire ค่ะ วิธีนี้จะใช้สาย 2 เส้นสำหรับจ่ายกระแส และอีก 2 เส้นสำหรับวัดแรงดัน ซึ่งสาย sense ที่ใช้วัดจะไม่มีกระแสไหลเลยหรือว่ามีน้อยมากค่ะทำให้ไม่มีแรงดันตกคร่อมบนสาย แรงดันที่เราวัดได้ก็จะตรงกับแรงดันที่อยู่บน DUT จริง ๆ ค่ะ ดังนั้นค่าความต้านทานที่คำนวณได้ก็จะแม่นยำกว่าการใช้ 2 wire มาก โดยเฉพาะเวลาวัดค่าต่ำๆค่ะ และเราควรต่อสาย sense ให้อยู่ใกล้กับ DUT ที่สุดค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงความคลาดเคลื่อนจากจุดต่อหรือว่า connection point ด้วยค่ะ เวลาวัดกระแสไฟฟ้าต่ำมาก ๆ อย่างระดับพิโคแอมแปร์หรือนาโนแอมแปร์เราต้องระวังเรื่องกระแสรั่วหรือว่า leakage current ที่เกิดจากสายวัดด้วยนะคะ เทคนิคหนึ่งที่ช่วยได้ดีมากเลยก็คือการใช้การ์ด ซึ่งโดยทั่วไปเราจะต่อแรงดันการ์ดเข้ากับ shield ของสาย coaxial เพื่อป้องกันกระแสรั่วจากฉนวนของสายวัดค่ะ แต่ถ้าแรงดันการ์ดสูงเกิน 30 โวลต์อาจเสี่ยงเรื่องความปลอดภัย เราจึงใช้สายแบบ triaxial ที่มี shield 2ชั้นแทนค่ะ เพื่อช่วยแยกสัญญาณได้อย่างปลอดภัยและลดกระแสรั่วค่ะ อีกปัญหาที่สำคัญเลยก็คือความชื้นและสิ่งปนเปื้อนค่ะ อย่างคราบน้ำมันหรือ flux บนชิ้นงาน เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้ฉนวนเสื่อมสภาพและเกิดกระแสลวงได้ค่ะ ดังนั้นเราควรเลือกฉนวนที่ไม่ดูดซึมน้ำ ควบคุมความชื้นให้น้อยกว่า 50%และรักษาความสะอาดของอุปกรณ์ทดสอบอย่างสม่ำเสมอ สรุปง่ายๆเลยก็คือการวัดกระแสระดับต่ำมากๆ ต้องใส่ใจทั้งเรื่องการป้องกันกระแสรั่ว และการควบคุมความชื้น เพื่อให้ได้ผลการวัดที่แม่นยำและเชื่อถือได้ค่ะ ในการวัดกระแสที่ต่ำมากๆ หรือความต้านทานที่สูงมาก บางครั้งค่าผลวัดจริงๆ จะถูก noise กลบจนมองไม่เห็นได้ค่ะ แค่สัญญาณรบกวนเล็กน้อยจากสายวัด ก็จะทำให้สัญญาณจริงถูกกลบอยู่ใต้ noise floor ได้ค่ะ แนวทางแก้ปัญหาก็คือให้เครื่องวัดอยู่ใกล้ DUT ให้มากที่สุด แต่ในบางกรณี เช่น ถ้า DUT อยู่ใน probe station ก็อาจจะทำไม่ได้ ดังนั้นวิธีที่work มาก ๆ เลยก็คือการใช้ preamp หรือว่า preamplifier ค่ะนำมาวางใกล้ DUT โดยตรง เช่น บนหัว probe หรือว่า fixture เพื่อขยายสัญญาณให้ออกมาจาก noise ก่อนจะส่งไปถึงเครื่องวัด วิธีนี้จะช่วยให้เรามองเห็นค่าวัดจริง ๆ ชัดมากขึ้นค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือการวัดแบบ 4 probe ค่ะ วิธีนี้หลักการจะเหมือนกับ 4 wire เลยค่ะ ก็คือจะใช้ 2 ขั้วสำหรับจ่ายกระแส และอีก 2 ขั้วสำหรับวัดแรงดัน แต่การใช้งานจะต่างกันออกไปค่ะ การวัดแบบ 4 probe จะช่วยลดความผิดพลาดจากความต้านทานของหัว probe จุดสัมผัส และความต้านทานแผ่กระจายบนผิววัสดุ และเน้นใช้วัดวัสดุแบบแผ่นค่ะ โดยเฉพาะเวลาเราวัดวัสดุอย่างเวเฟอร์หรือว่าฟิล์มบาง การใช้หัววัดแบบ 4 point probe ก็จะยิ่งช่วยให้ค่าที่วัดได้มีความแม่นยำและน่าเชื่อถือยิ่งขึ้นค่ะ อีกปัญหาที่มักจะถูกมองข้าม แต่มีผลกับการวัดมากเลยก็คือไฟฟ้าสถิตค่ะ โดยเฉพาะเวลาวัดกระแสต่ำกว่า 1 นาโนแอมป์หรือความต้านทานสูงกว่า 1 จิกะโอห์ม ไฟฟ้าสถิตสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายมาก แค่มีวัตถุที่มีประจุเข้าใกล้วงจรหรือ DUT และถ้าอุปกรณ์ที่เราวัดมีความต้านทานสูง ประจุพวกนี้จะสลายตัวได้ช้ามากค่ะทำให้ค่าที่วัดได้นั้นไม่นิ่ง หรือว่ามี noise แปลกๆ แทรกเข้ามาค่ะ ทางแก้ที่ได้ผลชัดเจนเลยก็คือการใช้ฉนวนป้องกันไฟฟ้าสถิต หรือก็คือ electrostatic shield มาครอบบริเวณ DUT มันจะช่วยป้องกันสนามไฟฟ้าจากภายนอก ไม่ให้มารบกวนวงจรที่เรากำลังวัดอยู่ค่ะ ดังภาพในสไลด์เลยค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราวัดความต้านทาน 100 จิกะโอห์มโดยไม่ใช้ shield ค่าที่วัดออกมานะคะ ก็จะมีความ noisy มาก แต่พอเราเพิ่ม shield เข้าไปผลการวัดก็จะนิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วถ้าเราอยากวัด AC impedance ล่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าผลวัดผิดเพราะอะไร และจะแก้ไขปัญหายังไง จริงๆ แล้วมีเทคนิคหลายแบบที่ช่วยให้เราวิเคราะห์ต้นตอของปัญหาได้ค่ะ เวลาวัดค่า AC impedance สิ่งที่มักจะสร้างความคลาดเคลื่อนให้กับผลวัดเลยก็คือสายวัดกับ fixture ค่ะ เพราะมันสามารถเพิ่มค่าความจุ ความเหนี่ยวนำ หรือแม้แต่ทำให้ gain ผิดเพี้ยนได้ เพื่อให้ได้ผลวัดที่แม่นยำ เราจึงต้องทำสิ่งที่เรียกว่าการชดเชยค่าผิดพลาด หรือการทำ compensation ค่ะ เริ่มจากแบบแรกนะคะ เราก็จะทำ Open Compensation ค่ะ ก็คือจะถอด DUT ออกมา แล้วก็วัดเปล่าๆ เพื่อชดเชยค่าความจุที่สายวัดสร้างขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำ Short Compensation ค่ะ ก็คือจะใช้การใส่ jumper แทน DUT เพื่อชดเชยความเหนี่ยวนำที่เกิดจากสายหรือว่าหัวต่อค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการ load compensation ก็คือจะใช้โหลดมาตรฐานที่ผ่านการ calibrate แล้วเพื่อชดเชยความผิดเพี้ยนหรือว่า gain error ที่อาจเกิดจากอุปกรณ์จริงค่ะ การทำ compensation ทั้ง 3 แบบนี้ก็จะช่วยให้ค่าที่เราวัดออกมาใกล้เคียงกับค่าจริงมากที่สุดค่ะ โดยเฉพาะงานที่ต้องการความแม่นยำสูงค่ะ แม้ว่าเราจะใช้การวัดแบบ 4 wire และทำ compensation ให้สายวัดแล้ว แต่ถ้าเป็นการวัดค่าความจุหรือ capacitance ก็ยังมีโอกาสเจอ noise ได้อยู่ดีค่ะ เพราะการวัดค่าความจุเกี่ยวข้องกับกระแสที่เล็กมากๆ ซึ่งไวต่อ noise มากค่ะ ที่สำคัญ source กับ measure จะอยู่คนละฝั่งกันทำให้บางทีระบบอาจจะดูเงียบ แต่จริงๆ แล้วมี noise แฝงอยู่ที่ฝั่งวัดค่ะ วิธีหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือลองสลับขั้ว high low ของสายวัดค่ะ เพื่อดูว่าฝั่งไหนมี noise น้อยกว่า แล้ววัดจากฝั่งนั้นแทน โดยเฉพาะถ้าเราใช้ probe station เป็นแผ่น chuck ที่เป็นโลหะใหญ่ ๆ มันจะทำตัวเป็นเหมือนตัวเก็บประจุค่ะ แล้วก็จะรับ noise จากรอบข้างเข้ามา และถ้า substrate ไปต่อกับกาวที่มี noise อีก ก็จะทำให้เกิดกระแสลวงโผล่ขึ้นมาได้ค่ะ วิธีป้องกันที่ดีเลยก็คือให้ใช้แอมมิเตอร์ต่ออยู่ฝั่งที่มี noise ต่ำที่สุด ซึ่งก็คือขั้วที่มี capacitance to ground ต่ำที่สุด ระบบเครื่องวัดสมัยใหม่บางรุ่นนะคะ ก็จะมีซอฟต์แวร์ช่วยเลือกขั้วที่เหมาะสมให้อัตโนมัติค่ะทำให้เราไม่ต้องถอดสายหรือว่าขยับหัว probe เลยค่ะ ทั้งสะดวกแล้วก็ช่วยลด noise ได้มากเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังสามารถใช้ฟีเจอร์ Confidence Check และ CV Meter แบบ Real Time ได้อีกด้วยค่ะ ดังภาพด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็น Confidence Check ค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะ จะช่วยให้เราตรวจสอบเบื้องต้นได้ว่า หัวโผบสัมผัสกับแผ่น pad ดีหรือไม่ DUT ยังทำงานปกติไหม หรือว่ามีความเสียหายนะคะ Impedance ในสายวัดอยู่ในช่วงที่เหมาะสมหรือเปล่า ส่วนภาพขวาค่ะ ก็จะเป็น CV meter แบบ Real Time นะคะ ตัว CV meter เนี่ยเขาก็จะสามารถแสดงค่าความจุได้ทันที ไม่ต้องทำการ run test ล่วงหน้านะคะ ใช้เช็คพวก Open หรือ Short ช่วยตรวจสอบการต่อวงจรของเราค่ะ แล้วก็ช่วยให้เรา debug การวัดได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ถ้าเจอปัญหาในการวัดแบบ AC และยังหาสาเหตุไม่ได้ ทุกคนสามารถดูคู่มือการแก้ปัญหาจากภาพในสไลด์ได้เลยนะคะ จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมในการไล่หาสาเหตุของปัญหาทั่วไปไว้ให้แล้วค่ะ สรุปภาพรวมเลยก็คือ ถ้าเราเจอปัญหาค่าความจุสูงหรือต่ำผิดปกติ ให้เราเช็คสาย Contact ทำการทำ Compensation และเช็คว่า DUT เสียหรือไม่ค่ะ ถ้ามี noise ให้ตรวจสอบ Shield หรือว่าใช้โหมด Quiet หรือ Custom ค่ะ ถ้า DUT ยังไม่เสถียรให้เพิ่ม Delay หรือว่าให้ DUT soak ก่อนจะเริ่ม sweep ค่ะ Soak ก็คือการปล่อยให้ DUT อยู่ในสภาพแรงดันหรืออุณหภูมิที่ต้องการก่อนเริ่มวัด เพื่อให้ผลการวัดแม่นยำขึ้นค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ใช้ Confidence Check เช็คได้ในหลาย ๆ กรณีค่ะ เพื่อช่วยยืนยันว่าโผบแตะกับ pad จริงค่ะ แล้วเราจะลดข้อผิดพลาดในการวัด DC ของ MOSFET หรือ MOSCAP ได้ยังไงบ้าง วิธีที่แนะนำเลยก็คือให้ทำตามแนวทางการวัดมาตรฐานที่นิยมใช้กันค่ะ ตัวอย่างเช่น Sweep VDSID VGSID หรือการวัดช่วง Sub Threshold ก็จะช่วยให้ได้ผลวัดที่แม่นยำขึ้นค่ะ โดยเฉพาะการต่อวงจรนะคะ ถ้าเรามี SMU แยกครบทุกขาทั้ง gate drain และ source ดังภาพวงจรด้านซ้าย ก็จะช่วยให้ทุกจุดในวงจรอยู่ภายใต้แรงดันที่ควบคุมด้วย feedback และเราสามารถวัดกระแสได้ครบทุกตำแหน่งค่ะ แต่ถ้ามี SMU ไม่พอต้องใช้วงจรแบบที่ใช้ขาร่วมกันแทนค่ะ ดังภาพวงจรด้านขวา วิธีนี้ก็จะมีข้อจำกัดค่ะ เช่น มีโอกาสเจอ noise จาก ground มากขึ้น เสี่ยง ground loop ค่ะ ถ้าเราใช้สายยาว และอาจวัดได้ไม่ครบค่ะ เช่น ไม่เห็นแรงดันหรือกระแสที่ขาซอส ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะทำให้การคำนวณค่าไฟฟ้าผิดเพี้ยนได้ค่ะ เราสามารถใช้การวัด VDSID เพื่อดูคุณสมบัติของอุปกรณ์ และใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการออกแบบวงจรค่ะ การวัด VDSID Sweep ก็คือการ sweep ค่า VDS หรือแรงดันระหว่าง drain กับ source และให้ VGS คงที่ หรือพูดง่ายๆก็คือ เราจะวัดกระแส ID ขณะเปลี่ยนค่า VDS โดยให้ VGS คงที่ในแต่ละรอบค่ะ ดังภาพในสไลด์นะคะ เราจะตั้งค่า VGS เป็น 2 โวลต์ถึง 5 โวลต์ โดยเพิ่มทีละ 1 โวลต์ค่ะ แล้วก็จะ sweep ค่า VDS จาก 0 โวลต์ถึง 5 โวลต์ค่ะ แกน x นะคะก็จะเป็น VDS แกน y เป็น ID หรือว่า drain current เมื่อ VGS เพิ่มขึ้น ID ก็จะสูงขึ้นค่ะ ผลลัพธ์ก็คือเราได้กราฟหลายเส้นที่เรียกว่า Family of Curves กราฟนี้นะคะก็จะช่วยให้เราเข้าใจว่า MOSFET เริ่มนำกระแสเมื่อไหร่ เข้าสู่โหมด saturation ตอนไหนค่ะ ต่อมาเรามาดูการวัด VGS ID sweep กันบ้างค่ะ VGS ID sweep นะคะ ก็จะเป็นการ sweep ค่า VGS หรือแรงดันระหว่าง gate กับ source และให้ VDS คงที่ หรือก็คือการวัดกระแส ID ขณะเปลี่ยนค่า VGS โดยให้ VDS คงที่นั่นเองค่ะ จากภาพในสไลด์นะคะ เราจะเห็นได้ว่ากราฟเส้นสีฟ้าจะเป็นกราฟ ID กับ VGS ใช้ดูว่ากระแสเริ่มไหลที่ VGS เท่าไหร่ค่ะ ส่วนกราฟเส้นสีแดงนะคะ จะเป็นค่าของ GM ที่คำนวณได้จากกราฟ ID ค่ะ การวัด VGS ID sweep ก็จะใช้เพื่อหา VTH หรือว่า threshold voltage ค่ะ เป็นจุดที่ MOSFET เริ่มนำกระแสนั่นเอง เราก็จะลากเส้นสัมผัสกราฟกระแส ID แล้วดูว่าตัดกับแกน VGS ที่จุดไหน จุดนั้นก็จะเป็น VTH ค่ะ ส่วนอีกข้อหนึ่งเลยก็คือเอาไว้หาค่า GM หรือว่า trans conductance ค่ะ เป็นค่าที่แสดงความสามารถของอุปกรณ์ในการควบคุม ID ด้วย VGS หรือสรุปง่ายๆเลยก็คือค่า GM นะคะ เป็นค่าที่บอกความสามารถของทรานซิสเตอร์ในการควบคุมกระแสนั่นเองค่ะ แล้วถ้าอยากวัด CV ของ MOSFET หรือ MOSCAP ให้แม่นยำต้องทำยังไงบ้าง ในหัวข้อนี้นะคะ เราก็จะมาดูแนวทางที่ช่วยให้การวัด CV ของ MOSFET หรือ MOSCAP สามารถทำได้อย่างแม่นยำกันค่ะ เริ่มจากการต่อขั้วของอุปกรณ์ให้เหมาะสมกันก่อนค่ะ โดยปกตินะคะ เราก็จะต้องเชื่อมขา drain source แล้วก็ block เข้าด้วยกันค่ะ แล้วก็ต่อสายวัดแบบนี้นะคะ ขา gate ต่อเข้ากับ CV High ส่วนขา drain source แล้วก็ block ที่รวมกันแล้วให้ต่อเข้ากับ CV Low ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำ compensation กันค่ะ เพื่อชดเชยความผิดพลาดที่อาจเกิดจากสายวัดหรือ fixture ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะทำ Open Compensation ค่ะ ก็จะถอด DUT ออกมานะคะ หรือว่าปล่อยขาให้ว่างไว้ อันนี้นะคะก็จะทำเพื่อวัดแล้วก็ชดเชยค่าความจุแฝง หรือว่าค่า parasitic capacitance ค่ะ ที่อาจเกิดจากสายวัดแล้วก็ fixture เองค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำ short compensation กันค่ะ เราจะใส่ jumper เชื่อมขาทั้งหมดเข้าด้วยกันนะคะ แทนตำแหน่งของ DUT ค่ะ เพื่อวัดและชดเชยค่าความเหนี่ยวนำแฝงหรือ parasitic inductance ค่ะ ที่เกิดจากสายวัดหรือ fixture ซึ่งอาจส่งผลต่อการวัดค่าความต้านทานหรือ impedance ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำ load compensation ค่ะ เราจะใช้โหลดมาตรฐานแทน DUT เพื่อชดเชยค่าความคลาดเคลื่อนจริงที่เกิดขึ้นค่ะ เมื่อเราทำ compensation เสร็จแล้วเราก็วัด CV sweep ได้เลยค่ะ การวัดนี้นะคะก็จะช่วยให้เราเข้าใจคุณสมบัติของชั้นออกไซด์ได้ค่ะ เช่น ความหนาของชั้นออกไซด์ ความเข้มข้นของมลทินในวัสดุ รวมถึงค่าศักย์เฟอร์มิด้วยค่ะ สรุปง่ายๆเลยก็คือแค่เราต่อสายให้ถูกต้องทำ compensation ให้ครบ เราก็สามารถวิเคราะห์โครงสร้างของ MOSFET หรือ MOSCAP ได้อย่างแม่นยำแล้วค่ะ การทำ CV Sweep ที่ความถี่ 10 เฮิรตซ์บนตัวเก็บประจุ จะช่วยให้เราเห็นคุณสมบัติบางอย่างของอุปกรณ์ที่จะมองไม่เห็นเลยถ้าใช้ความถี่สูงกว่านี้ค่ะ โดยการทดสอบแบบนี้มักจะทำกับตัวอย่างของ MOSCAP ที่ตำแหน่งต่างกันบนแผ่นเวเฟอร์ เพื่อดูความสม่ำเสมอของวัสดุค่ะ และเพราะความถี่สูงสุดแค่ 10 เฮิรตซ์ซึ่งอยู่ในช่วงที่ SMU สามารถทำงานได้อย่างแม่นยำ เราจึงสามารถใช้ SMU วัดกระแสขนาดเล็กมากๆได้ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นเพิ่มเติมเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราต้องการสลับการวัดจากแบบ DCIV ไปเป็น CV ตรง probe station เรามักจะเจอปัญหายุ่งยากอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะ เพราะที่เวเฟอร์ต้องใช้แผงต่อสายหรือ patch panel ที่ connector ไม่ตรงกับเครื่องวัดทำให้ต้องใช้หัวแปลงหลายแบบ ซึ่งมักจะติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่เราเข้าถึงยาก พอจะเปลี่ยนรูปแบบการวัดทีนึง ก็ต้องเดินสายหรือต่อสายใหม่อีก ทำให้ค่าคงที่ของสายเคเบิลเปลี่ยน เราก็ต้องทำ compensate ใหม่ทั้งหมด ซึ่งจะทำให้เราวัดงานได้ช้าลงและเสี่ยงเกิดข้อผิดพลาดมากขึ้นอีกด้วย แต่โชคดีที่มีเครื่อง 4200A CVIV Multi Switch Module ที่ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ โดยจะทำงานร่วมกับ 4200A SCS Parameter Analyzer ทำให้เราสามารถสลับการวัดระหว่าง IV กับ CV ได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ โดยไม่ต้องเปลี่ยนสายหรือถอดหัวโผบออก ข้อดีคือช่วยรักษาค่าความต้านทานหรือ Impedance ให้คงที่ตลอดการวัด ช่วยลดข้อผิดพลาด และทำให้การวัดรวดเร็วและสะดวกมากขึ้นด้วยค่ะ แล้วเราควรจะต่อสายยังไงดีล่ะ ภาพในสไลด์นะคะก็คือการเชื่อมต่อของ 4200A CVIV ซึ่งเป็น Multi Channel Switch ค่ะ จุดเด่นคือเราสามารถสลับการวัด CV ไปที่ Output Channel ไหนก็ได้เลย โดยไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนสายหรือถอดหัวโผบออกเลยค่ะ แต่ละ Channel สามารถตั้งค่าให้เหมาะกับการวัดของเราได้เลย ถ้าเราอยากวัดกระแสที่ต่ำมากก็สามารถติด PM 4200PA เข้าไปได้ค่ะ หรือถ้าเราอยากวัดกระแสทั่วไปนะคะ ก็สามารถใช้เป็น SMU Part 2 Model 4200A CVIV SPT ก็พอค่ะ และตัวโมดูล CVIV นะคะ ก็ไม่ต้องใช้ power supply แยกด้วยค่ะ เพราะมันรับไฟเลี้ยงผ่านสาย USB จากเครื่อง 4200A SCS ได้โดยตรงเลยค่ะ เรียกได้ว่าสะดวก ครบ ยืดหยุ่น สามารถปรับได้ตามการวัดของเราเลยค่ะ แล้วเราจะควบคุมตัวสวิตช์นี้ยังไง คำตอบก็คือผ่านซอฟต์แวร์ Calius หรือจะเรียกว่า Calius ก็ได้ค่ะ ที่มากับเครื่อง 4200A-SCS นี่เอง Calius มีหน้าตาเป็น GUI ที่ใช้งานง่ายมากค่ะ ช่วยให้เราควบคุมสวิตช์ 4200A CVIV ได้สะดวก และอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าเราสามารถเปลี่ยนโหมดการวัดระหว่าง IV กับ CV บนอุปกรณ์ตัวเดียวกันได้แบบอัตโนมัติ โดยไม่ต้องเดินสายใหม่หรือยกหัว probe ออกเลยค่ะ ตัวโปรแกรมยังมี Action Step ให้เราเลือกกำหนดเองอีกด้วยค่ะ รวมถึงขั้นตอนการทำ Compensation สำหรับสายวัด ที่ปรับให้ตรงกับการตั้งค่าแต่ละแบบของ CV IV ได้เป๊ะๆ และโครงสร้างเมนูก็เป็นแบบ Tree View ค่ะ ใช้งานง่าย คล้ายๆ กับเวลาเราเขียนขั้นตอนการวัดเป็นลำดับ ช่วยให้เราควบคุมการวัดได้เป็นระบบมากขึ้น ลดข้อผิดพลาด และประหยัดเวลาได้เยอะเลยค่ะ แล้วเราจะใช้ 4200A CVIV ทำอะไรได้บ้าง ถ้าใช้เครื่องนี้ร่วมกับ 4200A SCS เราจะสามารถสลับการวัดระหว่าง IV กับ CV ได้ทันที ไม่ต้องถอดสาย ไม่ต้องทำ compensate ใหม่ แถมยังสามารถ run test เดิมซ้ำได้แม้จะเปลี่ยน config เราสามารถวัด CV ระหว่างหลายขาหรือหลาย terminal บนอุปกรณ์เดียวกันได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาสลับสาย ประหยัดเวลา แถมลดความยุ่งยากตอนจัดการกับสายวัดด้วยค่ะ เราสามารถควบคุมการเปิดปิด SMU ได้สูงสุดถึง 4 ตัว ช่วยให้จัดการกับการวัด DC ได้ยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ เราสามารถสั่งให้ขา CV High หรือ CV Low ไปยัง Channel ไหนก็ได้ จะเลือกวัดขาไหนเมื่อไหร่ก็ทำได้เลยจากซอฟต์แวร์ค่ะ เราสามารถตั้งให้ขาใดขาหนึ่งลอย หรือว่าเป็น floating terminal ได้ ก็จะเหมาะกับอุปกรณ์บางชนิดที่ต้องการเงื่อนไขพิเศษค่ะ และเราก็ยังสามารถเชื่อม CV Guard Shield ไปยัง Channel ต่างๆ ได้อย่างอิสระเลยค่ะ ก็จะช่วยลด noise จากสายและสภาพแวดล้อมได้อีกด้วยค่ะ สรุปสั้นๆเลยก็คือ 4200A CVIV ช่วยให้เราสลับการวัด CV หรือ IV ได้ในคลิกเดียว ไม่ต้องถอดสาย ไม่ต้องทำ compensate ซ้ำ วัดขาหลายชุดได้ในรอบเดียว แถมจัดการสัญญาณได้ยืดหยุ่นสุดๆเลยค่ะ แล้วถ้าห้องแลบของเรามีงบน้อยมากเลย จะทำการวัดทั้งหมดนี้แล้วก็ทำตามแนวทางที่แนะนำโดยไม่ต้องใช้เงินเยอะๆได้ยังไงบ้างล่ะคำตอบก็คือให้มองหาอุปกรณ์หรือระบบที่ปรับใช้งานได้อย่างหลากหลายค่ะ เพื่อให้รองรับการวัดหลายแบบโดยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่ม และที่สำคัญยังคงประสิทธิภาพและความแม่นยำไว้ได้ค่ะ พูดง่ายๆเลยก็คือ ให้ใช้อุปกรณ์ชิ้นเดียวให้คุ้ม ครอบคลุมหลายงาน โดยไม่ต้องเสียเงินเกินความจำเป็นค่ะ ซึ่งก็คือตัว 4200A-SCS Parameter Analyzer นั่นเองค่ะ เครื่องนี้สามารถติดตั้ง SMU ได้สูงสุดถึง 9 Channel เลยค่ะ โดย SMU จะมีให้เลือก 2 รุ่นค่ะ เป็นรุ่น Medium Power 4200-SMU ตัวนี้รองรับ 210 โวลต์ที่ 100 มิลลิแอมป์ค่ะ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น High Power ค่ะ 4210-SMU ตัวนี้รองรับ 210 โวลต์ที่ 1 แอมป์ค่ะ แต่ละ SMU จะกินพื้นที่ 1 Channel ในเครื่อง Mainframe และสามารถผสมใช้กันได้เลยค่ะ ทุก Channel เป็นแบบ Triaxial พร้อม Shield และ Active Guard รองรับการวัดแบบ 4 Wire ค่ะ ทำให้เหมาะกับการวัดกระแสต่ำและค่าความต้านทานสูงมาก ๆ ค่ะ ถ้าอยากวัด CV เพิ่มก็สามารถใส่โมดูล 4210-CVU เข้าไปได้เลยค่ะ ตัวนี้ใช้สำหรับวัด AC Impedance โดยสามารถปล่อย DC Bias และสัญญาณ AC ออกไปที่ DUT ได้ แล้วก็วัดกระแสตอบกลับมาค่ะ ตัวนี้จะสามารถวัด capacitance ได้ตั้งแต่เฟมโตฟารัดถึงไมโครฟารัด ความถี่ตั้งแต่ 1 กิโลเฮิรตซ์ถึง 10 เมกะเฮิรตซ์ และสามารถปล่อย DC bias ได้ตั้งแต่บวกลบ 30 โวลต์ หรือ 60 โวลต์แบบ differential ค่ะ เก็บข้อมูลได้ถึง 4,096 จุด และสามารถวัดได้ทั้ง CV CF และ CT เลยค่ะ เพื่อนำไปวิเคราะห์พารามิเตอร์ต่างๆ ค่ะ เช่น การโดป ความหนาของออกไซด์ Carrier Lifetime หรืออายุของพาหะ หรือ Capacitance ของจุดเชื่อมต่อพวก Junction หรือ Pin to Pin ค่ะ สรุปสั้นๆเลยก็คือเราสามารถใช้ 4200A-SCS ร่วมกับ SMU และ CVU ได้เลยค่ะ ครอบคลุมงานทั้ง AC และ DC ใช้งานได้อย่างยืดหยุ่นแถมไม่ต้องลงทุนซื้อหลายเครื่องค่ะ เหมาะมากสำหรับแลบที่ต้องการความแม่นยำแต่มีงบจำกัดค่ะ แล้วถ้าอยากวัด IV กับ CV บนอุปกรณ์ตัวเดียวกันแบบไม่ต้องถอดสายให้ยุ่งยากจะทำยังไงดี เราสามารถใช้ 4200A CVIV Multi Switch ซึ่งออกแบบมาให้สลับระหว่างการวัด IV และ CV ได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนสายค่ะ ช่วยลดทั้งความเสี่ยงในการต่อสายผิด หรือทำให้ DUT เสียหายค่ะ แถมยังทำให้การวัดเร็วขึ้น เพราะไม่ต้องตั้งค่าใหม่ทุกครั้งด้วยค่ะ ตัว CVIV นี้ใช้ร่วมกับ 4200A-SCS ค่ะ และควบคุมผ่านซอฟต์แวร์ Calius หรือที่เราเรียกว่า Calius ซึ่งรวมทั้งขั้นตอนของ IV และ CV ไว้ในโปรเจกต์เดียวกันแล้วค่ะ ทำให้เวลาเรากดรันทีเดียวก็จะวัดครบทั้ง 2 แบบเลยค่ะ แล้วถ้าเราอยากวัดกระแสต่ำมากๆล่ะ ก็แนะนำให้ใช้เป็น preamp 4200-PA Remote preamp ค่ะ พอเชื่อมต่อกับ SMU ของ 4200A-SCS แล้ว เราจะสามารถวัดกระแสได้ละเอียดถึง 10 ออตโตแอมแปร์หรือประมาณ 10 ยกกำลังลบ 18 แอมป์เลยทีเดียวค่ะ preamp จะช่วยขยายสัญญาณก่อนที่จะเข้าสายค่ะ ก็คือจะช่วยลด noise นั่นเอง และช่วยเพิ่มช่วงการวัดของ SMU โดยตรง ผู้ใช้งานนะคะ ก็จะเห็นว่า SMU ของตัวเองเนี่ยวัดละเอียดขึ้นได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยค่ะ ดังภาพในสไลด์นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตัว preamp นี้ยังสามารถติดตั้งแยกออกจากเครื่อง mainframe ได้อีกด้วยค่ะ เช่น วางไว้ใกล้กับ DUT บนแท่นวางเวเฟอร์ หรือว่าในกล่องมืด เพื่อหลีกเลี่ยง noise จากสายที่ยาวด้วยค่ะ สรุปง่ายๆเลยก็คือเราสามารถใช้ 4200A CVIV ในการวัด IV หรือ CV ได้ในชุดเดียวกันโดยที่ไม่ต้องถอดสาย สามารถใช้ Calius Software ในการรวมการวัดไว้ในโปรเจกต์เดียวกันทำให้รันต่อเนื่องได้ง่าย เราสามารถเพิ่ม 4200PA preamp ทำให้วัดกระแสต่ำได้ละเอียดถึง 10 ออตโตแอมป์สามารถวาง preamp ไว้ใกล้ DUT ได้เพื่อช่วยลด noise และเพิ่มความแม่นยำค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ